ทุกคนที่นี่ก็จะมีโชว์นกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าค่าบัตรเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะเริ่มโชว์ไปแล้ว นี่ไง การแสดงนกแสนรู้บัตรราคา หกสิบ บาทรอบการแสดง สิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งเที่ยง บ่ายโมงครึ่ง อ๋อ เพิ่งผ่านมาแค่ไม่ถึงห้านาที บ่ายสาม เออ
หมีไอ้นั่นนั่งอยู่อ่ะ
เออ ไอ้แกพี่คิโออ่ะ พี่นอกคิโอ
มันคือ Toy Story มันคือวูดดี้
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่รู้ว่า <laughs> นี่สะพานอันนี้สวย
อ่ะไม่มีใครมาเล่นเลย ล้างแล้วอ่ะ อืมล้าง
มีรถไฟเขาเอามาจอดตรงนี้นะคะ
ตัวนานปะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูโชว์นกกันดีกว่า Space Adventure หนอนซิ่งวิ่งวัดใจ อ๋อ ทุกคนสะพานเมื่อกี้มันข้ามไปเมืองขนมหวานได้ เนี่ยตรงข้ามมันเป็นเมืองขนมหวาน เดี๋ยวให้ดูนี่ข้างหน้าเป็นเมืองขนมหวานนะคะ ก็ข้ามสะพานนี้ไป โชว์นกครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็โชว์ไปแล้วแปดนาที เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ตัดสินนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองทำแบบนี้
ไป เรารีบไปกันเถอะ
หรือไม่ดีครับ
ไม้ไม่
ดีครับ ผู้ชมครับถูกรางวัลที่หนึ่ง
มีคนนั่ง
มีท่านผู้ชมท่านใดอยากจะพิสูจน์อีกครับยกมือบอกทีมงานได้นะครับยกมือบอกมาได้ เรียน ท่านผู้ชมครับ อ่าเป็นแฟนทางท่านผู้ชมครับไปเลยครับเอาแบบนี้ รอบรอบรอบดูท้องฟ้าแบบนี้เป็นบ้าเสีย พี่ครับ ขออนุญาตพาน้อง มีมาที่ภูเขา และชุมพรนะครับ ดูร้อยไว้ต้องกระดานเลยนะครับ ทางด้านบนนะครับเป็นน้ำเงือกรอแรกนะครับนกไทยวางมาถ่ายรูปกับคุณโลนะด้านหน้าเวทีครับท่านผู้ชมครับ หัวหน้ารถ ครับจากอากาศแนวรักของเมืองไทยตัวทีมเป็นที่กันนะครับผม ในประเทศไทยท่านผู้ชมครับมียีราฟทั้งหมด สิบสาม ชนิดนะครับและแต่ชนิดล้วนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับใครครอบครองเลี้ยงไว้ต้องมีบัตรอนุญาตเขานะครับถ่ายรูปกันพี่ครับเป็นครอบครัวใช่ไหมครับเป็นครอบครัว อยู่ข้างๆต่อ นกชีท่านผู้ชมแฟนคลับครับแฟนคลับคุณโอมา วันนี้ท่านผู้ชมครับสามารถเล่นเกมเสี่ยงทายหาลูกเต๋า ทางด้านนี้คุณ สามสี่ห้า ลองนะท่านผู้ชมครับลองเสี่ยงทายที่สองท่านผู้ชมไหมครับก่อนที่หนึ่งนะครับ ไม่ทราบไหมครับหนึ่งสองสามสองครับ ไม่มีครับท่านผู้ชมครับ สุดๆผมขออีกรอบได้ไหม ท่านผู้ชมทุกท่านทายมา หนึ่ง สองหรือสามคุณโอมาเดินมาต่อไปที่หนึ่ง เก้า ไปเร็วไปเร็วโอ้ยมาเร็ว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 โก้ลงซ้ายลงขวาเรียบร้อย ที่เลยครับ ถูกต้องครับพร้อมเชิญสองหรือสามโอ้มาเลยมาต่อไปที่สาม อยู่ไปที่สามนั่นเองครับ สุดยอดครับคุณโอมาและได้ลูกมาสามครับคุณโอมาครับ โปรแกรมต่อไปครับท่านผู้ชมท่านใด
ร้อนเหรอ อยู่น้ำปะ
ที่ซื้อเมล็ดทานตะวันเข้ามา
กางแขนเลยลูก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องกลัวครับ เอ้ยไม่ต้องกลัวครับ กัดแค่นิ้วหาย
<laughs>
แล้วเกาะหัวใช่ไหมฮะพ่ออยากให้เกาะอะไร อ่ะมามี่บอกให้ใส่ด้วยบอกให้แขน
เก่งมาก
ทีละตัวทีละตัวเอาตัวไหนเอาตัวไหน
เออ ก็ตอนนี้โชว์จบแล้วนะคะ <laughs> เด็กๆชอบกันมาก นกมันแสนรู้จริงๆนะ มันเราก็ไม่รู้ว่ามันมันรู้คิวการแสดงได้ยังไงเนาะ <laughs> พี่จะไปเมืองขนมหวานเปล่า
ค่าเข้าเท่าไหร่ก่อน
ไม่รู้อะ เรามาซื้อตั๋วหนอนซิ่งวัดใจนะคะ ห้าสิบบาท ก็ตอนนี้นะคะเราก็มา กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันที่ริมน้ำนะคะ ก็เริ่มหิวแล้ว นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้ นั่งริมน้ำเลย ฝั่งตรงข้ามมันเป็นเอ่อ ขนมหวานนะคะ
เมือง
เดี๋ยว
เมืองหิมะกับขนมหวาน
เราอาจ เออเมืองหิมะกับเมืองขนมหวาน เดี๋ยวถ้าไปก็ต้องเสียค่าเข้าอีกใช่ไหม
ใช่
ลองไปไหม หรือไม่ไป ลองไปเดินดู
เดินดู
เดินไปแล้วเราต้องเดินกลับมาเพราะรถเราจอดอยู่นี่ ไปเดินดูก็ได้ลูก
ประตู ไม่ประตูเขาปิดนั่นน่ะปิดหรือเปิด
สงสัยมันต้องเดินเข้าไปเข้าข้างหน้ามั้ง ไหนสะพานนู่นสะพาน
น่าจะราคาพอกัน ขนมทาสีใหม่นั่นน่ะ
อืม ทำไมวันนี้เมืองขนมหวานมาแลสีสดใสเดียว
ทาสีใหม่
มันอะไรไม่เก่าแล้วอะ <laughs> วิ มันชื่ออะไรนะฝนผมยาวอะ
ไอ้ ลาพันเซล
เออลาพันเซล
ไหนอะ
เอ้า อันนี้บ้านใครเนี่ย ทำไมมีคนนอนอ่ะ ฮะ ใครนอนอ่ะ โอ๊ย หมานอน หมาป่า หนูน้อยหมวกแดงอยู่นี่
อลิส อิน วันเดอร์แลนด์ ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย สโนไวท์ กับคนแก่ตั้งเจ็ด เฮ้ย คนนี้ใครอะหลังค่อม <laughs> เอามันมารอกินน้ำอะไรอะ
กิน
ไปตรงผมมันนี่ เอื้อมมือจับผมมันอะ <laughs> นี่พี่ฝนอยู่นี่ ลูก <laughs> แจ็ค แจ็ค นี่ต้นถั่วเหรอเนี่ยทำไมมันต้นใหญ่จังวะ เออ นั่งคุยอะไรกันอะ พี่จะอยู่บ้านหลังไหน อุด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  เฮ้ยทำไมมีเสียงอ่ะ พี่ทำเหรอ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนปราสาทกันนะคะ เดินขึ้นไปบนปราสาท โอ้โห เฮ้ย มีใครนอนนะองค์หญิงเหรอ เราอยู่บนปราสาท รอคอยเจ้าชาย โอ้โห รถฟักทองมา ซินเดอเรลล่าเหรอ ตรงนี้ก็เป็นขาออกแล้วนะคะ ก็ร้านนี้จะเป็นร้าน souvenir หมวก เข้าไป ดูซิว่ามีอะไรบ้าง อืม อ๋อ มันเดิน น้องแกะ น้องหมู ฝนอันนี้ป่ะ บันนี่ อืม บันนี่น่ารักจังเลย นี่มีหมวกแม่มดด้วยฝน เนี่ย กี่บาท
ใส่
ใส่
ใส่โชว์นกเหรอ รับบทโชว์นก
ฮาโลวีนไง